ศิษย์เก่าของเราท่านนี้เป็นรุ่นพี่ที่มีความสามารถล้นเหลือ หาตัวจับยาก สิ่งที่ทำให้ท่านได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ Pride of PA เป็นเพราะความมุ่งไม่มุ่งเป็นเพราะความมุ่งมานะในการทำงาน และ <laughs> พอเละก็เละเลยนะครับและการนำความรู้จากภาควิชาศิลปะการแสดงตั้งแต่สมัยเรียนไปประกอบในการสร้างสรรค์ผลงานและมีชื่อเสียงในวงกว้าง ใช่ความพยายามนี้เองครับที่เรายึดถือเป็นแบบอย่างและต้องสรรเสริญเกียรติคุณเพื่อให้ทุกคนได้รับทราบและเป็นแรงบันดาลใจต่อไปสำหรับคนทำงานศิลปะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ขอเสียงปรบมือให้กับพี่โขมก้องเกียรติของสิริ PA รุ่น8ครับ
สวัสดีครับ กราบเท้าคุณตู่ที่เคารพ ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นมากคือ <coughs> ตั้งแต่วันแรกที่ครูตู่รับขึ้นยาน ก็ยังไม่ได้ลงมาเลย ยังใช้สิ่งที่ครูสอน อยู่ทุกวันนี้ทำได้ดีที่สุดแล้วก็ เวลา <coughs> เราไปเจออะไรจริงๆแล้วมันมีอะไรที่มันอาจจะไม่ง่ายแบบนี้มันไม่ได้ผูกพันแบบนี้มันไม่ได้เป็นไปแบบนี้สิ่งหนึ่งที่พี่ยึด ไว้เสมอแล้วก็ สร้างรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อไปก็คือสิ่งที่ครูสอนก็คือสัจจะของจริงมันคือสิ่งที่เราทำมันคือศิลปะการแสดงเราเชื่อในศักยภาพของมันเราเชื่อว่ามันพัฒนาตัวเราได้พัฒนาสังคมได้พัฒนาประเทศพัฒนาโลก พี่พยายามพูดเสมอว่าเราไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ผู้กำกับหนังในเมืองไทย แต่เราทำงานให้โลกดูแล้วก็ พูดมาหลายเวทีไม่เคยสั่นเลยพอกลับมาที่นี่มันสั่น ดีใจมากๆฮะดีใจแล้วก็ขอบคุณซึ้งในใจ ผมไม่เคยลืมวิชาครูเลยครับ
กลับเรียนเชิญ ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่โขมก้องเกียรติโขมสิรินะครับ และพี่เติ้ลนะครับสำหรับรางวัล Pride of PA รางวัลต่อไปนะครับ กราบเรียนเชิญพี่ดาวครับ เป็นเกียรติมา
พี่คนนี้ได้รับเลือกให้ร่วมแสดงละครเวทีของภาควิชาหลายครั้ง และยังได้ร่วมแสดงละครเวที ครั้งแรกเรื่องวิมานเมืองของเอกชัย รวมถึงบัลลังก์เมฆด้วยนะคะ เมื่อสำเร็จการศึกษาจากภาควิชาศิลปะการแสดงไปนะคะ ก็ได้ใช้ความรู้และความรักต่องานศิลปะให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างไม่หยุดยั้งจนถึงปัจจุบันค่ะ พี่คนนี้นะคะ ได้ผ่านการทำงานในวงการศิลปะการแสดงมาแล้วหลายตำแหน่ง ด้วยรอยยิ้มและความอารมณ์ดีที่เราพบเห็นตลอดในเวลานี้เอง ถูกถ่ายทอดลงบทตัวละครหลาย ๆ เรื่อง ที่ทำให้ผู้ชมสามารถยิ้มได้แม้กระทั่งหัวเราะทั้งน้ำตาค่ะ ในฐานะเบื้องหลังนั้น พี่ได้ใช้ความสามารถในการเขียนบทละครซิทคอม เช่น เฮงเฮงเฮง บางรักซอยเก้า เป็นต่อ เป็นข่าว ผู้กองเจ้าเสน่ห์ ที่สร้างชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จักคงหนีไม่พ้นบทวอก ในซิทคอมเป็นต่อค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เตือกิติเชื่อวงศ์กุล
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ผมตื่นเต้นจริงด้วยพี่ ผมจำได้ดีเลยครับว่า เข้ามาภาควิชานี้สิ่งแรกที่ตอนสอบสัมภาษณ์ สิ่งแรกที่ถามว่าทำไมเข้าภาควิชานี้ผมบอกว่า ผมอยากเรียนกำกับการแสดงกับครูตู่ครับ แล้วก็ ทำงานด้วยความบากบั่น4 ปีนะครับเป็นนักแสดง ได้ทำอะไรต่างๆนะครับ4 ปีที่อยู่ในภาควิชานี้ ครูตู่ ชมผม1 ครั้งนะครับ ในการชมครั้งนั้นคือเขานั่งยืนดูงานอยู่แล้วเขาก็ตบบ่าแล้วบอกว่า เก่งมากแล้วเขาก็เดินไป ครับเช่นเดียวกันครับในชีวิตข้างนอกรับรางวัลมาก็เยอะนะครับ อ๋อคือการชมครั้งนั้นของครูนะครับ อาจจะเป็นคำชมสั้นๆแต่ว่า ผมประทับใจที่สุดเท่าที่มีใครเคยชมผมมาในชีวิตเลย ก็ เหมือนกันครับ ได้รับรางวัลมาก็เยอะ ไม่เคยภูมิใจเท่ารางวัลนี้เลยครับเหมือนกันครับ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณภาควิชาขอบคุณครูตู่ที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ผมจะพยายามสร้างสรรค์งานดีๆแล้วก็ ทำเพื่อ ประเทศชาติเพื่อภาควิชาของเราต่อไปครับขอบคุณครับ
คุณกุลแล้วก็พี่ดาวผู้ประกาศรางวัลมากๆนะครับสำหรับรางวัล Pride of PA 2รางวัลที่ผ่านมานะครับ
รุ่นพี่ท่านนี้เนี่ยเคยร่วมงานกับทาง ภาควิชาศิลปะการแสดงของเรามามากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านการเป็นนักแสดงในสมัยที่ท่านยังศึกษาอยู่ แล้วก็การเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเมื่อท่านสำเร็จการศึกษาแล้ว ผลงานสำคัญที่ท่านกลับมาช่วยสร้างสรรค์ให้กับภาควิชาศิลปะการแสดงของเรา เริ่มตั้งแต่ละครเพลงเรื่องคาบาเร่ณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เอ็มบัตเตอร์ฟลายณเอ็มเธียเตอร์ เปรี้ยงณแบล็คบ็อกซ์เธียเตอร์และเอ็มเธียเตอร์อรุณอมรินทร์ ละครเพลงเรื่องข้าวนอกนา ละครเรื่องเยือนพระยมหรือเดียเดสทั้งที่จัดแสดงณ โรงละครเอสพนาด ประเทศสิงคโปร์ <laughs> และโรงละครอักษรา ละครเรื่องคาฟค่าและผมกับประชาธิปไตยนิยมที่สังคมใกล้ล่มสลาย ทั้งที่จัดแสดงณโรงละครนาซาปาดรีประเทศสาธารณรัฐเช็ก <laughs> และโรงละครแบล็คบ็อกซ์เธียเตอร์ ท่านยัง ดำรงตำแหน่งหรือรับตำแหน่งผู้ออกแบบฉาก นะฮะ และท่านยังเป็นผู้ถ่ายทอด ใจเย็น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 แค่นี้ก็ตื่นเต้นพอแล้วนะ และท่านยังเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆรุ่นหลังๆนะครับในฐานะคุณครู โดยสอนวิชาการออกแบบฉาก เป็นครูเต้ยของน้องๆทุกคน ผมพูดอะไรไป เมื่อกี้ผมพูดอะไรออกไป ผมพูดอะไรออกไป ใจเย็นๆพี่เซอร์ว่าไม่ได้ยิน <laughs> ขอเสียงปรบมือให้เกียรติกับพระ PA ผู้ที่อุทิศตนให้กับการกลับมาช่วยเหลือภาควิชาของเราอย่างเต็มความสามารถ พี่เต้ยหรืออาจารย์ณัฐคม
จะบอกว่าดีใจมากนะครับ ดีใจมากแล้วก็ จะเรียกพี่ๆก็ไม่ได้นะเรียกได้แต่น้อง ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆนะครับ สอนมาก็เยอะนะครับ วันนี้ตื่นเต้นที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็ดีใจมากนะครับ ดีใจที่สุดก็คือได้อยู่ที่นี่นะฮะได้อยู่ในโรงละครแห่งนี้ อยากบอกพี่ๆที่จบไปนะครับ กลับบ้านเราบ้างนะฮะบ้านเราน่าอยู่มากนะครับ ออกไปข้างนอกไม่ได้น่าอยู่แบบนี้ เราออกไปเยอะมาก เราไปทำหลายที่มาก เรามีความรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านเราแล้วมันน่าอยู่จริง ๆ มีน้องๆที่น่ารัก จริงๆจริงๆมีน้องๆที่น่ารักทุกคน แล้วจะบอกว่าเขาทุ่มเท นะฮะเขาทุ่มเททุกอย่างเพื่อละครเพื่อสิ่งที่เรารักที่สุดนะครับ กลับมาช่วยเหลือกันนะฮะเราบางทีเราทำคนเดียวเราบอกว่ามันก็ไม่ไหวนะฮะครูตู่ก็คงไม่ไหวนะฮะเริ่มแก่แล้ว อันนี้คือเรื่องจริง <laughs> นะครับ ก็ฝากด้วยนะฮะกับบ้านเรา ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ๆ